ให้พีทอ่ะอยากได้กระเป๋าแบบพีทจังเลยทำไมพี่มีกระเป๋าของตัวเองคนเดียวอ่ะ
พี่ได้มามีคนให้มา
Secret
ไม่กระเป๋าอ่ะ
ตัวเนี้ยเหรอ
ทำไมไม่มีของบุ๋มบ้างอ่ะ
ก็กลัวน้องเปื้อนไง นี่บุ๋มพี่ให้บุ๋มไปก่อนก็ได้เดี๋ยวให้กระเป๋าไปก่อน มันก็หมดเนาะแบบที่บอกก็คือ
เพราะว่าเป็นสิวแล้วอะไรแต้มสิววะพี่พีท
เอาไอ้พวก ไอ้
หนูไม่มีอ่ะ
เข็มๆอ่ะมีอยู่ไหม
ไม่แบบแต้มอ่ะแต้มให้มันยุบมามันเหมือนอักเสบเข้ามาในเนาะ น่ะหนูเป็นไรอ่ะ
ต้องไปซื้อ เป็นสิว
ซื้อที่ไหนอ่ะ
ยังดูไม่ได้
หน้าใครอ่ะ
ใช่เต็มเลย แต่ว่าแปะแล้วมันจะดูดหัวออกมา
ใช้ดีมากนะคะมีนวัตกรรม X-Fi เนอะ
ไม่แปะ
แล้วก็
มันเป็นเม็ดเล็กอยู่เลยนะ
ความจริงสีมือที่เราทับอ่ะสุดท้ายก็ไม่
มันเจ็บๆอ่ะ
ใช่มันเริ่มอักเสบ
ลอย
ใช่
มันกลืนไปกับผิวเหมือนแป้งเลย
ทำไงอ่ะ
ไม่ติดเหลืองด้วยค่ะเกลี่ย
ต้องซื้อใคร
ใช่ไม่
ปุ๊บกลืนกับหน้า
ซื้อยา
ใช่ให้พี่เก่งสั่ง
ไม่ติดเหลือง
632อีก5 นาทีนะครับจะได้อันนี้ไปด้วย
หิวน้ำ
แต่ว่าถ้าใครซื้อแบบ1ตลับ ตะกร้าที่2จะเหลือ339เท่านั้นนะ
เป็นยังไงอ่ะ
เค้กมะพร้าว
รสชาติเป็นไง
ก็
อันนี้ไม่มีแป้ง
ได้ ดูแบบจืดๆมันๆดีค่ะ
ใช่เพราะมันเป็นแบบคีโตแบบไม่มีแป้ง
ทุกคน
ตอนนี้ไวกว่าเดิมอีกนะคะ
ไม่มีแป้งกินได้ใช่ไหมมันเป็นไข่เขาบอก
บล็อกให้หมด
ได้
ใช่ไหม
ใช่แต่ว่า
ไม่มีน้ำตาลกับแป้ง
ทำไมยังอยู่อีกอ่ะ
ไม่มีน้ำตาลแน่ๆรสชาติอ่ะ
กับแป้ง
เขาน่าจะใส่พวกน้ำตาลเทียม
ทำไม
พี่พีทไม่ควรมีคนในโลก
ลงไป
แต่ว่า
เพิ่งมาค่ะกำลังไลฟ์ดีเซ่อยู่เลย
ฮะ
อะไรคะ
พี่บุ๋มใช้เคลียร์โน้ตของอ๋อซองคุณแม่คนสวยวันนี้กันแดดไม่ร้านแป้งให้
แต่ว่า ไม่รู้ครีมมันทำจากอะไร
ขอ500,000ใจ
อ่า
คุณมะม่วงอร่อยมาก
500,000ใจก็คือเดี๋ยวพี่พีทรันแป้งให้ใหม่เลยจบ
ต้ม
อันนี้ไม่มีแป้งเหรอ
ของไม่มีแป้งก็น่ากินเหมือนกันเนาะ
ใช่
เค้กโลไข่ไร้แป้ง
พี่ติ๊กบอกว่ารอ cleansing
มีค่ะ
มันคือโต
เพราะว่าพี่ติ๊กโดนฉันป้ายยาทุกคืน
อุ้ยมันนุ่มมากเลย
ถามว่ามะม่วงอร่อยไหมคะพี่พีท
อยากได้เซ็ต5 ชิ้นพี่
อร่อยมากเลย
แคนตาลูปก็อร่อยมากเลย
บุ๋มค่ะ
ก็ได้
ขนมปังปลาปะเนี่ย
ถอนคำพูดว่าไม่มีแป้งก็น่ากินเหมือนกันนะเนี่ย
น่ากินอยู่นะ
แต่มันนุ่มนะ ดูทรงแล้วนุ่มเลยอยากได้โปร5ค่ะ
อ่ะ
ขอบคุณค่ะ มงคลมาก
เค้กฝอยทอง
มงคลว่ะ
ทุกคน
มันนุ่มมากนะ
ตัว cushion อะ
ชิมมาเจ๊
ชิบหายแล้ว
ขอ
ไปนั้น
300,000ใจแล้วจะเปิดแป้งให้อีกรอบเลยเตรียมตะกร้าแป้งเลย
ไม่เอาเยอะ
เพราะว่าเมื่อกี้คนอาจจะไม่ฮะ
พี่อย่าเพิ่ง
มันเป็นเหมือนแพนเค้กที่เรากินชอบกินกันอ่ะ
มันละลายเข้าไปเลยปะแต่มันจืดนะเพราะมันไม่มีน้ำตาล
ตะวันไปอยู่นะคะ
น่าจะใส่เป็นพวกหญ้าหวาน
ก็มันเขียนอยู่ว่าไม่มีน้ำตาล
บุษยาทำแบบนี้ได้ไหม มันทำลายขวัญ
พี่บอกบอลเมื่อกี้
พี่แกง
พี่บอกหนูเมื่อกี้
พี่เก่งทานผลไม้ไหม
ว่าเขาใส่อะไร
พี่แกง
พี่ทิ้งหนูไวเกิน
มันกลิ่นไข่อ่ะหอมๆนิ่มมาก
ใช่ ไม่มีแป้งเลย
อร่อยมากมะม่วง
แล้วมันเกาะกันได้ไง
มันมาก
ไข่ไง ไข่เจียวอ่ะ
ถูกต้องมาก
อันนี้อารมณ์ไข่เจียว
พี่ขายเก่งมากไม่ได้ดูนาน
จริง
แซ่บบ่ค่ะบอก
ไม่เอาได้ไหมเอานี้อันนี้อร่อยกว่า ชอบ
อันนี้กลายเป็นแป้งต่อไปนะ
ใช่ใช่ใช่
มะม่วงต่อไปกินเข้าไปปุ๊บมันจะกลายเป็นแป้งแต่อันเนี้ย
ทุกคนอยากได้โปรอะไร
ใช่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 แต่
ไม่เป็นแป้ง
แป้งพับ
มันเป็นน้ำตาลโมเลกุลแบบ
100,000 วันนี้ราคาตลับละไม่ถึง200 บาท
เชิงซ้อนเนาะ
เปิดให้อีกรอบหนึ่งตอน500,000ใจทุกคนเคาะเลยค่ะ500,000 ใจเปิด
ไม่ 300,000ใจ
เอ้า
จะเปิดพร้อม cleansing ให้เลย
อ๋อ300,000ใจอ่ะโอเคมา
หน่อย
ทุกคน
พี่พีทขอน้อยมากเลิศ
เชิงซองก็มาแล้ว เก็บก็ได้ขนมปังปลา
300,000 ใจ
มีอะไรพี่บุ๋มขาย